แฟนๆแห่เป็นห่วง แมวสุดที่รักของแตงโมนิดา ที่แอนนาเอาไปเลี้ยง หายไปแล้ว เรียกได้ว่าทำเอาแฟนๆต่างก็เป็นห่วง หลังจากที่แอนนาเพื่อนสนิทของแตงโมนิดา ได้เผยว่าแมวชื่อแบมบี้หายไปตอนเมื่อวาน ตอนบ่ายโมงกว่า มีกล้องวงจรปิดให้ดูด้วย แมวหายตอนบ่ายโมงกว่า หายไปห้าชั่วโมง หายังไงก็ไม่เจอ เราก็เดินไปที่รูปของโม เดินไปบอกว่า โมกูไม่ไหวแล้วนะ ใจเสียหมดแล้ว วานโมให้หาแมวให้หน่อยสิพอพูดเสร็จเดินออกไปจากบ้านเจอแมวเลยค่ะ แมววิ่งเข้าบ้านเอง เพราะปกติแบมบี้ไม่ชอบออกนอกบ้าน อยู่ดีๆก็หายไป เสียใจแม่และแฟนคลับเก็บรูปแตงโมออกจากท่าเรือพิบูลสงครามทั้งหมด รูปอะไรเก็บหมดเลยหรอ เสียใจและที่ผ่านมาเรียกว่าคอนเทนต์หรอ การที่เอารูปไปวางคอนเทนต์หนึ่งปี และก็เอาออกหรอ อันนี้งงนะ คุยกับแม็กตลอดพร้อมยกมือไหว้ขอโทษ เล่าเหตุการณ์ขนลุก คุยตลอด วันขึ้นศาลยังให้กำลังใจแม่อยู่เลย แม่ยังบอกให้เอาเสื้อผ้าแตงโมมาขายได้นะ ถ้าเราเอามาขาย ทัวร์ลงแน่นอน ก็เลยไม่เอามาขาย และมีเรื่องที่จะเล่า ต้องขอโทษโมไว้ล่วงหน้า เพราะโมเป็นคริสต์ พร้อมกับยกมือไหว้ แต่เราจะบอกว่า สามวันก่อนหน้านี้ เราไม่รู้เรื่องเก็บรูปโม แต่สามวันมีคนมาเรียกหน้าบ้าน และก็มีคนมาเคาะประตูบ้าน ดูกล้องวงจรปิด ก็ไม่มีคน รอบแรกได้ยินเสียงคนมาเรียก แอนนา แอนนา รอบที่สอง เสียงร้องไห้ รอบที่สาม เสียงเคาะประตูบ้าน เป็นเสียงผู้หญิง ก่อนหน้านี้ไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้เชื่อเพื่อนยังอยู่ รอความเป็นธรรมให้ตัวเอง คิดว่าเพื่อนเรายังอยู่ เชื่อว่าโมอยู่บนสวรรค์ แต่โมอาจจะทำใจยากกับเรื่องการเก็บรูป เพราะบางทีเราก็รับรู้อะไรบางอย่างได้ตลอด ฮิปโป พุดเดิ้ล โมอามินาก็ฝัน โมยังคงรอความเป็นธรรมให้ตัวเขาเองอยู่แล้ว และคอยช่วยแม่อยู่แล้ว